เราจะไปกันต่อนะครับกับการมอบสิ่งของพระราชทานในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเชิญตะกร้าพระราชทานนะครับสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่ครอบครัวของกำลังพลผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ บ้านเลขที่ 100 หมู่ 11 ตำบลหนองพอก อำเภอเมืองหนองพอกนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่ครอบครัวครับของนายจ่าสิบเอก สัตวัฒน์สุจริต สังกัดกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่ 6 ซึ่งมีอายุ 31 ปีนะครับ โดยเป็นสังกัดกองพลทหารราบที่ 6 ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ข้าราชการตุลาการศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตและคณะญาตินะครับเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ โดยการเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้ครับ ทั้งยังเป็นการเทิดทูนเกียรติคุณของผู้เสียสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองด้วยครับ ต้องบอกว่าเป็นกำลังพลแนวหน้าของประเทศนะครับที่พร้อมที่จะเสียสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองของเราครับ
ค่ะ